เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่เวียนมาบรรจบ 77 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม 2552 กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดงานมหกรรมวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 สิงหาคม 2552 ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยและสยามนิรมิต เพื่อเผยแพร่ความเป็นเลิศของศิลปะวัฒนธรรมไทย และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับมิตรประเทศ โดยในวันที่ 8 สิงหาคม 2552 นายกรัฐมนตรี นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน มหกรรมวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ ณ หอประชุมเล็ก ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย และสยามนิรมิต
ประเทศไทยของเราเป็นหนึ่งในประเทศที่มีขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมมันหลากหลาย เป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติ วัฒนธรรมนี้รวมไปถึงวิถีชีวิตและภูมิปัญญาต่างๆ ที่ได้มีการถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น จนเกิดเป็นความรัก ความหวงแหน และความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน ที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งก็คือผมทราบว่าวันนี้ ที่เข้ามานั่งดูอยู่ในที่นี้ก็คือบรรดาเด็กเยาวชน คนพิการ และผู้ด้อยโอกาสจากทั่วประเทศ
ในวันที่ 10 สิงหาคม 2552 ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้เสด็จทอดพระเนตรงานมหกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นายธีระสลักเพชร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายวีระโรจน์พจนรัตน์ ผู้บริหารระดับสูง และคณะทูตานุทูตเฝ้ารับเสด็จ
ขอฝน
การจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ประกอบด้วยกิจกรรมทางวัฒนธรรมชั้นเยี่ยม ซึ่งล้วนน่าสนใจ สนุกสนานเพลิดเพลิน และเสริมสร้างประสบการณ์ ความรู้อย่างหลากหลายดังนี้ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ หนึ่งในแผ่นดิน ณ ห้องนิทรรศการหมุนเวียนจัดแสดงศิลปะวัตถุอันเป็นมรดกล้ำค่าของชาติ นำเสนอผลงานชิ้นเยี่ยมของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ และการจัดสร้างเครื่องแต่งกายในโขนชุด ศึกพรหมมาศ สนองพระราชสาวนีในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ภายในหอประชุมใหญ่มีการแสดงมากมาย อาทิการแสดงเฉลิมพระเกียรติชุด การแสดงระบำวานรพงษ์ และการแสดงโขนตอนพระรามข้ามสมุทร การแสดงละครอิงประวัติศาสตร์ ชุดสืบสานไทยรักสามัคคี การแสดงลิเกชื่อดังชัยยามิตรชัย คอนเสิร์ตลูกทุ่งยอดนิยม และการแสดงศิลปวัฒนธรรมนานาชาติจาก 10 ประเทศ ที่ห้องประชุมหนึ่งเป็นการแสดงสำหรับเด็ก อาทิการแสดงหุ่นเจ้าขุนทอง การแสดงระบำม้า การแสดงหุ่นสายเสมา และการแสดงละครหุ่นโจหลุย
จอมจะเป็น ไม่เข็นค่า
ที่โรงละครกลางแจ้ง เป็นการแสดงศิลปะพื้นบ้านที่หาชมได้ยาก การแสดงนาฏศิลป์ดนตรีร่วมสมัย รวมทั้งการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนานาชาติ สำหรับเวทีกลางแจ้ง เป็นการแสดงร่วมสมัย และดนตรีร่วมสมัยของศิลปินไทยยุคใหม่ สำหรับกิจกรรมณหอประชุมเล็ก เป็นกิจกรรมที่ได้รับความสนใจอย่างมาก โดยมีการจัดฉายภาพยนตร์ 4 มิติ เรื่องวัฒนธรรมไทย มรดกแห่งความภาคภูมิใจ และภาพยนตร์ 3 มิติจากเกาหลี เรื่อง Dream of the Flying Horse นอกจากนี้บริเวณโดยรอบศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ยังมีกิจกรรมทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย อาทิตลาดนัดศิลปะ พิพิธภัณฑ์ของจิ๋ว พิพิธภัณฑ์เรือไทยการสาธิต และการจำหน่ายสินค้าโอท็อป ในส่วนของสยามนิรมิต บริเวณโดยรอบมีการแสดงศิลปะพื้นบ้าน ท่องเที่ยวไทยกับหมู่บ้านไทย 4 ภาค และการจำหน่ายสินค้าหัตถกรรมพื้นบ้าน ภายในโรงละครสยามนิรมิตเป็นสุดยอดการแสดงวิจิตรมหัศจรรย์ระดับโลก ย้อนรอยประวัติศาสตร์สยามประเทศ ท่องไปในไตรภพและรื่นเริงสนุกสนานสืบสานประเพณีไทย ในช่วงค่ำของวันที่ 12 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นายธีระสลักเพชร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายวีระโรจน์พจนรัตน์ พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง ศิลปินชาวไทย ศิลปินต่างชาติ และประชาชนที่เข้าร่วมงานจำนวนมาก พร้อมใจกันจุดเทียนชัยถวายพระพร ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างยิ่งใหญ่ และประทับใจยิ่ง และนี่คือความอลังการของงานมหกรรมวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมแรงร่วมใจกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน องค์เอกอัครอุปถัมภ์มรดกวัฒนธรรมไทย
All are as one.